รู้จักบริษัทดีอยู่แล้วนะฮะก็ แต่ว่าสำหรับถ้าบางท่านอาจจะมีใหม่บ้างก็เดี๋ยวผมอาจจะไปเร็วๆตรงนี้ก็ได้นะว่า บริษัท TICON เนี่ยเป็นบริษัทที่ตั้งมาตั้งแต่ปี ก็ประมาณ22ปีแล้ว1990นะครับแล้วก็ เราทำธุรกิจโรงงานให้เช่ามาตลอด จนกระทั่ง ประมาณปี 2002 นี่เป็นคริสต์ศักราชนะครับ ก็เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็พอ 2000 2005 2006 ก็เริ่มทำกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับบริษัทก็โตมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ต้องการเงินทุน ที่จะต้องมาลงทุนในการขยายกิจการมากแต่ก่อนก็ใช้การเพิ่มทุนมาโดยตลอดแล้วก็พอมีกองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็เลย มา ใช้กองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็น source of funding อย่างหนึ่งนะครับในการขยายกิจการ นะครับก็พอหลังจากที่เรา เริ่ม T-Fund ครั้งแรกเราก็เอาเงินส่วนนั้นซึ่ง raise ได้ประมาณ 1,500 ล้านเนี่ยมาทำ Logistic Park นะครับแห่งแรกที่อยู่ตรงบางนาตราด ครับก็450 ไร่เราซื้อมาปัจจุบันจริงก็เกือบเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะครับก็ปัจจุบันเองเนี่ยบริษัท มี บริษัทลูกอยู่ หลักๆนะครับก็2บริษัทนะครับก็คือ T-Park นะครับคือ TICON Logistics Park เนี่ยซึ่งเราถือ 100% นะครับวันนั้นก็คือเป็นบริษัทที่เราไปเริ่มทำคลังสินค้านะครับที่ผมบอกว่าไปเริ่มเมื่อตอนหลังจากเรา raise fund ได้จาก T-Fund เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาทำ T-Park อันนี้ ครับก็ อีกบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับแต่ปัจจุบันจริงก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็เราก็เพียงแต่มอนิเตอร์ทางประเทศจีนดูก็มีทั้ง ส่งลูกค้าจากเมืองจีนมาแล้วก็หรือว่าเราก็ดูว่าเรามีโอกาสจะลงทุนในจีนบ้างหรือเปล่าแต่ว่าปัจจุบันก็คิดว่าจีนเนี่ยก็คงยังไม่รู้ว่าจะ soft landing หรือ hard landing นะครับก็คงต้องรอดูต่อไปก่อน นะครับแล้วเราก็ถืออยู่ในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ทั้ง2กองทุนนะครับ คือ T-Fund เราถืออยู่ 28% นะครับแล้วก็ T-Logis ถืออยู่ 20% นะครับ ครับก็ถ้าดู ทางด้านโครงสร้างเกี่ยวกับ ทุนบริษัทเนี่ยนะครับอย่างที่ผมกล่าวก็คือว่าเราเริ่มเมื่อตั้งปี 1990 นะครับทุนจดทะเบียน700ปัจจุบันนี้781 ล้านนะครับ ก็ ปัจจุบันเนี่ยมี warrant เหลืออยู่2ตัวคือ W3 กับ W5 นะครับ W3 เนี่ยก็ตอนนั้น issue มาก็ราคา convert ก็ยังค่อนข้างสูงคือประมาณปัจจุบันเนี่ยราคา conversion price อยู่ที่ประมาณ 19.40 บาท นะครับซึ่งจะครบก็ ปี 2014 นะครับก็อีก2ปีนะครับส่วน W5 เนี่ยเป็น ESOP นะครับก็คือว่าของพนักงานนะครับก็ซึ่งครบพฤษภาปี 2014 เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้น exercise price ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 7.80 บาทนะครับแล้วก็32 ล้านหน่วยเนี่ย32.8 ล้านหน่วยเนี่ยแต่ว่าพอ พฤษภาปีนี้เนี่ย พนักงาน ก็จะสามารถเอา warrant ส่วนนี้มาซื้อขายได้ในตลาดหลักทรัพย์นะครับจนกระทั่งถึง พฤษภาปี 2014 ถึงจะหมดอายุนะครับ ครับก็ ตั้งแต่เราน้ำท่วมมาก็ TRIS ก็ปรับเป็น A negative นะครับแต่ก็ยังเป็น rating A อยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็ TRIS เพิ่งรีวิวไปนะครับแต่ว่าผลยังไม่ได้ออกมา ปัจจุบันนี้ ครับก็ถ้าเรามาดู หน้าถัดไปนะครับ โครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้าผู้ถือหุ้นที่ถือเกินกว่า 5% นี่เราก็ list มาให้ท่านดูเนี่ยนะครับ ก็จะมีทางโรจนะซึ่งถือหุ้นใหญ่ที่สุดนะครับกลุ่มโรจนะก็ประมาณ 21% กลุ่มทางผู้บริหารเองถือประมาณ 10% นะครับแล้วก็มี NVDR 6% City Realty ซึ่งจริงเป็น founder ที่ตั้งมานะครับก็ถือประมาณ 6% ปัจจุบัน แล้วก็มีคุณประชานี่ผมไม่ทราบเป็นใครเหมือนกัน 6% นะครับ Foreign shareholding ก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับจากปลายปีที่แล้วประมาณ 15% ปัจจุบันเป็น 17% ถ้าเรามาดูตอนที่ Lehman ล้มตอนนั้นก็ขายลงมาจนเหลือประมาณ 7-8% เองนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับช้าๆครับ ก็หน้าถัดไปก็เป็น list ของกรรมการนะครับก็จริงๆกรรมการก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็คุณชาลีมาจากทางกลุ่ม City Realty นะครับแล้วก็ทางผู้บริหารก็มีผมวีรพันธ์นะครับแล้วก็ไวยเชงควรเป็น President ของบริษัท คุณดิเรกคุณเจรพงศ์ก็มาจากทางโรจนะนะครับแล้วก็มีกรรมการอิสระ3ท่านนะครับ เดวิดคุณชัชวาลคุณตรีขวัญ ครับก็ อย่างที่ผมกล่าวนะครับก็ทางเราเองเนี่ยทำโรงงานและคลังสินค้าให้เช่านะครับก็ จริงๆก็เป็น concept ที่ว่าต่างชาติเนี่ยมาเมืองไทยนะครับเหมือนกับบางทีถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ย เราเองก็ สมมติผมจะไปประเทศจีนครั้งแรกจะไปลงทุนที่ไหนอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ เขาก็มาเมืองไทยก็คงคล้ายๆกันนะญี่ปุ่น ที่เป็นซัพพลายเออร์ของโตโยต้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าโตโยต้าบอกว่าคุณต้องมา supply ที่เมืองไทยแล้วก็เขาก็จะมาหาลงคนที่ว่าเราจะไปลงทุนที่ไหนดีจะไปอยู่ตรงไหนดี ควรจะไปติดต่อใครบ้างอันนี้แล้วก็คือว่าเราก็เป็น concept คือว่าเราเป็น one stop shop ให้เขาแล้วเราก็ทำทุกอย่างให้นะครับก็เขาก็สามารถมาแล้วก็เช่าโรงงานแล้วก็เริ่มผลิตได้ในภายใน 2-3 เดือน ที่เขาอยากจะมาทำ นะครับ ก็ สัญญาเช่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ3ปีนะครับก็ ถ้าเป็นทั้ง Standard Factory หรือ Standard Warehouse ก็สัญญาส่วนใหญ่จะเป็น3ปีนะครับถ้าเป็นพวก Custom Build ซึ่งส่วนใหญ่ Custom Build จะเป็นพวก Warehouse ก็สัญญาก็จะยาวขึ้นนะจากประมาณ10ปีขึ้นไป ครับ ครับก็หน้าถัดไปถ้าเป็นโรงงานเองเนี่ยเรา โดยทั่วไปแล้วเราเป็นโรงงานมาตรฐานทั้งหมดนะครับไซส์ก็ประมาณ 1,000 ถึง 6,000 ตารางเมตรนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเราสร้างในไซส์ประมาณสัก 2,500 ตารางเมตรนะครับโดยปัจจุบันนี้ก็ไซส์จะอยู่ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นคลังสินค้าเนี่ยก็จะไซส์ใหญ่กว่านะครับถ้า คลังสินค้าที่ ใหญ่ๆเลยนี่ก็อาจจะถึง 20,000 ตารางเมตรนะครับอันนั้นเป็น custom built warehouse ก็มี นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึง specification warehouse เนี่ย จะเป็นอาคารที่มีค่าก่อสร้างที่แพงกว่าสังเกตได้ว่า floor loading นี่ก็ทางโรงงานก็แค่ 1-3 ตันนะครับ warehouse ก็จะเป็น 3-5 ตัน นะครับแล้วก็ warehouse เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่จะอยู่ใน ที่เราซื้อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ติดเหมือนกับว่าถนนใหญ่ไฮเวย์ต่างๆนะครับก็เป็นที่ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน นะครับก็ ครับอันนั้นก็เป็น ลักษณะโดยทั่วไปของเรานะครับลองไปดูตรงแผนที่กันนะฮะหน้า10ก็ ทาง เราเองสำหรับโรงงานเนี่ยปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด12แห่งนะครับ12แห่งก็ มีทางอยุธยานะครับที่ถูกน้ำท่วมไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีอยู่ในอยุธยานี่มีอยู่3แห่งนะครับก็คือบางปะอิน ไฮเทคแล้วก็โรจนะนะครับแล้วก็มีนวนครที่ก็โดนน้ำท่วมอีกแห่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะอยู่ไปทางด้านตะวันออกทั้งหมดนะครับก็ทั้งตะวันออกก็อีก8แห่ง นะครับ ก็ส่วนทางคลังสินค้าเองเนี่ยปัจจุบันเราก็พยายามขยาย พื้นที่ไปนะครับก็คลังสินค้าเราปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ หลักๆเนี่ยก็จริงๆ ในนี้เป็น list เหมือนกับ9แห่งนะครับแต่จริงๆแล้วในบาง location นี่เรามีอย่างในแหลมฉบังเนี่ยเรามี2 location นะครับ location เดิมก็ค่อนข้างเต็มแล้วเราก็ไปซื้อที่เพิ่มเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนื่องจากมีความต้องการทางด้านตะวันออกเยอะเพราะว่าผู้ลงทุนปีที่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกชิ้นส่วนรถยนต์นะครับชิ้นส่วนรถยนต์ซึ่งจะไปทางด้านตะวันออกเราก็ โชคดีอย่างหนึ่งก็คือไปซื้อที่ทางตะวันออกเยอะนะครับก็เราซื้อมาทั้งหมดก็ประมาณ 1,200 1,300 ไร่นะครับทางตะวันออก ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นพื้นที่ ที่จะสร้างคลังสินค้านะครับ ครับปัจจุบันก็มี ที่ซื้อเพิ่มนะครับ